เรื่อง คลาติยเปรต ว่าด้วยนางเปรตหัวโกร๋น ความละโมบโลภมาก มักลาภหาย ถึงตัวตายต้องอดอยากลำบากจิต อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไร้ญาติมิตร เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจไปไม่มี ขอความสุขความสวัสดี ความมีมงคลจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ จะได้นำเอาบุรพกรรมของนางเวมานิกเปรต มาเล่าสู่กันฟัง คำว่าเวมานิกเปรต คือเปรตจำพวกหนึ่ง ที่เสวยทั้งสุขและทุกข์สลับกันไป บางตนข้างขึ้น เสวยสุขข้างแรมเสวยทุกข์ บางตน กลางคืนเสวยสุขกลางวันเสวยทุกข์ หรือจะกล่าวว่า เป็นกึ่งเปรตกึ่งเทวดาก็ได้ พวกที่เกิดเป็นเวมานิกเปรตนั้นคือจำพวกที่ทำบุญและบาปพอๆกันคือทำทั้งสองอย่างเท่ากัน ซึ่งเรื่องราวปรากฏ อยู่ในคลาติยเปติวัตถุ ว่าด้วยนางเปรตหัวโกร๋น มีเรื่องราวกล่าวไว้ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในพุทธบาทการนี้ แสดงพระธรรมจักร อันประเสริฐให้เป็นไปทั่วแล้ว ประทับอยู่ณ กรุงสาวัตถี มีพวกพ่อค้าเรือสำเภา ชาวกรุงสาวัตถี700 คน ออกเดินเรือไปในมหาสมุทรจุดมุ่งหมายคือสุวรรณภูมิ อันเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อทำการค้าขาย เรือนั้น แล่นไปถึงกลางมหาสมุทร แล้วถูกพายุพัดกระหน่ำซัดลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล จนนายท้ายเรือไม่สามารถบังคับทิศทางเรือได้ เพียงแต่ประคับประคองเรือ มิให้แตกหรืออับปางลงเท่านั้น จนกระทั่ง เรือลอยไปถึงเกาะกลางทะเลอันเป็นถิ่นที่อยู่ของนางเวมานิกเปรตนั้น ขณะนั้น นางเวมานิกเปรตนั้นเห็นพวกพ่อค้าเรือสำเภาถูกพายุซัดมาถึงถิ่นที่อยู่ของตนก็ดีใจ จึงได้แสดงตนแก่คนเหล่านั้น พร้อมด้วยวิมานทองอันงดงามเหลืองอร่าม ประดับประดาด้วยรัตนะหลากชนิด หัวหน้าพ่อค้า เห็นหล่อนแล้วจึงถามว่า น้องสาว อยู่ในวิมานอันงดงามนี้เป็นใครกันจ๊ะ เป็นคนหรือว่าเทพธิดา หลบอยู่ข้างในทำไมล่ะ เหตุไฉนจึงไม่ยอมออกมาพบพวกพี่ล่ะจ๊ะ ออกมาเถิดน้องจ๋า พี่ๆอยากเห็นหน้าน้องใกล้ๆ นางเวมานิกเปรตนั้น ได้แต่ยืนชะเง้อหน้าออกมาส่องดูพวกพ่อค้า พร้อมกับกล่าวว่า น้องเป็นหญิงชีเปลือย มีแต่ผมปิดบังปกคลุมร่างกายเท่านั้น จึงอึดอัดลำบาก และละอายที่จะออกไปข้างนอก น้องได้ทำบุญไว้นิดหน่อยเอง พวกพ่อค้าได้ฟังก็รู้สึกสงสาร และเห็นใจหล่อนยิ่ง มีความประสงค์จะมอบผ้าห่มของตน ให้กับหล่อนจึงพูดว่า น้องสาวคนสวยจ๊ะ พี่จะมอบผ้าห่มเนื้อดีให้น้อง เชิญน้องออกมารับเอาผ้าผืนนี้ไปนุ่งห่มเถิดจ้ะ ขอน้องออกมาให้พวกพี่ได้เห็นใบหน้าอันคมงามหน่อยจ้ะ พี่จ๋า ถึงพวกพี่จะให้ผ้านั้นแก่น้อง น้องก็ไม่สามารถนุ่งห่มผ้านั้นได้หรอกจ้ะ ถ้าในหมู่พวกพี่นั้น มีอุบาสกผู้มีศรัทธาเลื่อมใส เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพวกพี่จงมอบผ้าผืนนั้นให้กับเขา แล้วค่อยอุทิศส่วนกุศลมาให้น้อง น้องก็จะประสบกับความสุข ได้นุ่งห่มผ้านี้ ตามที่พวกพี่ปรารถนาจ้ะ หล่อนกล่าวปฏิเสธ พร้อมกับแนะนำวิธีปฏิบัติให้ถูกต้อง ในกลุ่มพ่อค้านั้น บังเอิญมีอุบาสกคนหนึ่ง มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ได้โดยสารเรือมาพร้อมกับพวกพ่อค้านั้น เพื่อข้ามมหาสมุทรไปทำธุระบางอย่าง พวกพ่อค้านั้นจึงให้เขาอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ลูบไล้ด้วยของหอม แล้วมอบผ้านุ่งห่มเนื้อดีนั้นให้กับเขา พร้อมกับอุทิศส่วนกุศลไปให้นางเวมานิกเปรตนั้น โภชนาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม และน้ำดื่มอันเป็นทิพย์ได้บังเกิดขึ้นแก่นางเปรตนั้น ในปัจจุบันทันด่วนนั่นเอง หล่อนจึงมีร่างกายผิวพรรณวรรณะอันหมดจดประหนึ่งว่าทองคำบริสุทธิ์ นุ่งห่มผ้าทิพย์อันงดงาม ยิ่งกว่าผ้ามาจากแคว้นกาสี มีจิตใจรื่นเริงเบิกบาน ยิ้มแย้ม เดินออกมาจากวิมานอันเป็นทิพย์ เพราะเป็นผลแห่งทักษิณาทานนั่นเอง พวกพ่อค้าได้เห็นผลบุญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันตานั้น พากันเกิดความอัศจรรย์ใจอย่างไม่เคยมีมาก่อน จึงให้ความเคารพ นับถือ ให้เกียรติในอุบาสกนั้นอย่างมาก พร้อมใจกันให้การยกย่องเชิดชูกราบไหว้ เข้าไปนั่งใกล้เขาเพื่อฟังธรรมกถา ฝ่ายอุบาสกนั้น ก็ได้แนะนำพร่ำสอนพวกพ่อค้านั้น ให้ตั้งอยู่ในสรณะและศีล ประกอบคุณงามความดี ตั้งอยู่ในสัมมาชีพ ประกอบตนเป็นสุจริตชน พวกพ่อค้านั้น เห็นนางเวมานิกเปรตนั้น ก็มีความเบิกบานใจยิ่ง ที่สามารถช่วยให้หล่อนหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ พร้อมกับถามถึง ผลกรรมที่หล่อนได้เคยกระทำไว้ว่า วิมานของเธอช่างงดงามเหลือเกิน ดารดาษไปด้วยจิตรกรรมฝาผนัง สว่างไสวรุ่งเรืองไปทุกทิศ แม่เทพธิดาจ๋า ขอแม่ได้บอกให้พวกเราได้รู้ด้วยเถิดว่า นี่เป็นเพราะผลกรรมอันใดเล่า นางจึงเล่าเรื่องราวในอดีตกาล ด้วยความโศกาอาดูรว่า พูดแล้วเศร้าเจ้าข้า ฉันไม่อยากกล่าวถึงเลย แต่เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ จึงขอเล่าเรื่องราวให้พวกพี่ฟัง ในครั้งดึกดำบรรพ์ ที่กรุงพาราณสี ดิฉันเป็นหญิงผู้อาศัยเรือนร่างหาเลี้ยงชีพ มีรูปร่างหน้าตาสวยงามยิ่ง น่าดูน่าชม มีผิวพรรณอันงดงามประดุจทองคำก็ไม่ปาน มีเส้นผมดกดำสลวยสวยเงางาม ละเอียดสัมผัสอ่อนนุ่ม ปลายเส้นผมตวัดงอนขึ้น เข้าลักษณะเบญจกัลยาณี เป็นที่ดึงดูดจิตใจ ของบรรดาชายทั้งหนุ่มและกลัดมันยิ่งนักคำว่า เบญจกัลยาณี คือ ความงามของสตรีห้าประการคือ 1. ผมงาม คือมีผมยาวถึงสะเอวแล้วปลายผมงอนขึ้น 2. เนื้องาม คือมีริมฝีปากแดงดุจผลตำลึงสุกและเรียบชิดสนิทกัน 3. กระดูกงาม คือมีฟันสีขาวประดุจสัง และเรียบเสมอกัน 4. ผิวงาม คือมีผิวพรรณละเอียด ถ้าดำก็ดำดังดอกอุบล ถ้าขาวก็ขาวดังดอกกัณณิกา 5. วัยงาม คือ แม้จะคลอดบุตรตั้ง10 ครั้ง ก็ยังดูสาวสวยดุจสาวอายุ 15-16 ปีฉะนั้น ต่อมา ความอิจฉาริษยาก็บังเกิดขึ้นในหมู่พวกผู้หญิงที่มีอาชีพเดียวกัน เพราะเหตุที่ลูกค้าให้ความสนใจหลงไหลในความงามของฉัน จึงปรึกษาหารือกัน เพื่อทำลายความงามของฉัน แล้วทำทีเป็นตีสนิทกับคนรับใช้ของฉัน ให้สินจ้างรางวัลคนใช้นั้น จนมีความคุ้นเคยสนิทสนมกันดี จึงเอาครีมสระผม ผสมกับยาพิษ เพื่อทำให้เส้นผมร่วง มอบให้นางคนใช้นั้นหลอกว่า หล่อนจงเอาครีมสระผมนี้ให้เจ้านายหล่อนสระผม จะทำให้เส้นผมนุ่มสรวยสวยเป็นเงางาม นางคนใช้นั้น หลงกลคนเหล่านั้น เพราะเป็นคนซื่อและมีความเห็นแก่อามิสสินจ้าง จึงเอาครีมสระผมที่ผสมยาพิษให้ดิฉัน ขณะที่ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคา พอชโลมครีมสระผมทั่วศีรษะ ชะล้างออกเท่านั้น เส้นผมก็หลุดร่วงออกทั้งราก ทั่วทั้งศีรษะโล่งเตียนไปหมด เส้นผมบนศีรษะไม่มีเหลือสักเส้นเลย เหมือนกับไก่ถูกถอนขนเพื่อต้มแกงฉะนั้น มองดูแล้ว น่าเกลียดพิลึก ทำให้ดิฉันอับอาย ไม่อาจสู้หน้าใครได้ ทั้งไม่กล้ากลับเข้าในเมืองอีก จึงเอาผ้าคลุมศีรษะหลบซ่อนตัวอยู่นอกเมือง ผ่านไปได้ 2-3 วัน เมื่อทำใจได้แล้ว จึงตัดสินใจกลับเข้าบ้าน เริ่มต้นธุรกิจใหม่ คือเปิดร้านขายน้ำมันและสุราเลี้ยงชีพ วันหนึ่ง มีคน 2-3 คน แต่งตัวภูมิฐาน ด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์อย่างดี มาดื่มสุราที่ร้านค้า ดื่มหนักจนเมาไม้หลับสนิทไม่รู้สึกตัว ดิฉันเกิดความโลภ อยากได้เสื้อผ้าอาภรณ์นั้น จึงขโมยถอดเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ของคนเหล่านั้นออกหมด เหลือแต่ตัวล่อนจ้อน คนเหล่านั้น ส่างเมารู้สึกตัวขึ้นมา ก็เกิดความละอายอย่างยิ่ง ได้หาเอาวัตถุพอที่จะเอามาได้ มาปิดกายอันเปลือยเปล่านั้น พร้อมกับจากไปด้วยความละอาย วันหนึ่ง พระอรหันตขีณาสพรูปหนึ่ง กำลังเที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้าน ดิฉันประสบเข้า ก็มีจิตเลื่อมใส จึงนิมนต์ท่านไปบ้านตน จัดแจงปูลาดอาสนะนิมนต์ให้ท่านนั่ง แล้วได้ถวายขนมแป้ง ทอดน้ำมันงา เป็นอาหารบิณฑบาตแก่ท่าน ดิฉันทำจิตใจให้เบิกบานเลื่อมใสในทานนั้น พร้อมทั้งยืนกั้นร่มให้กับท่านในขณะที่ กำลังฉันอาหารบิณฑบาตนั้น เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว ในขณะที่ท่านกำลังอนุโมทนาอยู่นั้น ดิฉันได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญเจ้าขา ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้ดิฉันมีเส้นผมดกดำ เงางามนุ่มสรวย มีปลายตวัดงอนขึ้น ยาวลึกลงไปถึงชายพกผ้านุ่งเถิดเจ้าค่ะ ต่อมา เมื่อหมดอายุไข จึงได้มาเกิดเป็นนางเวมานิกเปรตเสวยสุขทุกข์ โดดเดี่ยวเดียวดาย อยู่ในวิมานทอง ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งนี้ เพราะผลกรรมดีและชั่วที่คละเคล้ากัน เส้นผมดกดำ เงางามนุ่มสลวย มีปลายตวัดงอนขึ้น ยาวลึกลงไปถึงชายพกผ้านุ่ง ก็บังเกิดขึ้นตามที่ได้ปรารถนาไว้นั่นแหละ แต่เพราะการขโมยเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ของคนอื่น จึงทำให้เกิดเป็นชีเปลือย เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดในสถานที่แห่งนี้ เป็นเวลาช้านานกำหนดได้หนึ่งพุทธันดร เมื่อดิฉันเป็นมนุษย์อยู่นั้น มีศรัทธา เลื่อมใส ได้ทอดแป้ง ด้วยน้ำมันงาถวายพระภิกษุ ผู้เป็นอรหันตขีณาสพ ซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ เพราะผลบุญนั้น จึงทำให้ดิฉันมาเสวยวิบาก แห่งกุศลกรรมนั้นในวิมานทองนี้ เป็นเวลาช้านาน แต่ผลบุญนั้น ก็ยังเหลืออยู่ไม่มากนัก พอพ้น4 เดือนไปแล้ว ดิฉันก็ต้องจุติจากวิมานนี้ ไปตกนรกอันเร่าร้อนแสนสาหัส มีสี่เหลี่ยมสี่ประตู กันเป็นห้องๆมีกำแพงเหล็กล้อมรอบ ครอบด้วยแผ่นเหล็กแดง ทั้งพื้นแห่งนรกนั้น ล้วนแล้วแต่เหล็กแดงลุกเป็นเปลวเพลิง แผดเผาเร่าร้อน แผ่ขยายไปถึงตั้ง100 โยชน์โดยรอบ อยู่ตลอดเวลา ดิฉันต้องเสวยทุกขเวทนาในนรกนั้นอีกนานแสนนาน การได้เสวยทุกขเวทนาเช่นนี้ เป็นเพราะวิบากกรรมชั่วนั่นเอง ฉะนั้น เมื่อรู้ว่า จะต้องไปตกนรกนั้น ดิฉันจึงเศร้าโศกยิ่งนัก ขณะนั้น อุบาสกนั้น เกิดความสงสารนางเทพธิดานั้นอย่างจับจิต ได้มีความคิดว่า จะต้องช่วยเหลือเธอให้พ้นจากความทุกข์หมกไหมในนรกให้ได้ จึงพูดขึ้นว่า แม่เทพธิดาจ๋า เธอได้เสวยสุขเวทนาทุกสิ่งทุกอย่างตามความปรารถนา เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสมบัติทิพย์นี้ ก็ได้ด้วยอำนาจทานของเราผู้เดียวเท่านั้น บัดนี้ เธอจงขวนขวายในบุญกิริยาวัตถุมีทานเป็นต้น กับเหล่าอุบาสกเหล่านี้ กับอุบาสกเหล่านี้ แล้วหวนระลึกนึกถึงพระคุณของพระบรมศาสดา ก็ไม่ต้องไปตกนรกเสวยทุกขเวทนาอีกต่อไป สาธุเจ้าข้าสาธุ นางเทพธิดานั้นรีบกล่าวรับด้วยความเบิกบาน ร่าเริงใจยิ่ง แล้วนำข้าวน้ำอันเป็นทิพย์มาต้อนรับอุบาสกเหล่านั้น ให้อิ่มหนำสำราญ ทั้งมอบผ้าทิพย์และแก้วแหวนเงินทองอย่างมากให้กับคนเหล่านั้น นางได้ถวายผ้าทิพย์คู่หนึ่ง ให้กับคนเหล่านั้นอุทิศเจาะจงพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับวิงวอนว่า ท่านผู้เจริญเจ้าขา นางเวมานิกเปรตตนหนึ่ง ขอฝากกราบแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงกล้าว ขอท่านทั้งหลาย จงกราบถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแทนดิฉันด้วยเถิดเจ้าข้า แล้วส่งคนเหล่านั้นกลับไปยังกรุงสาวัตถี ด้วยการนำเรือนั้นไปจอดที่ท่าที่พวกเขาต้องการ ด้วยฤทธานุภาพของตน พวกเขาขึ้นจากท่าเรือนั้นแล้ว กลับถึงกรุงสาวัตถีตามลำดับ เข้าไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ถวายผ้าทิพย์คู่นั้นแด่พระบรมศาสดา พร้อมกับกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ ถึงการฝากถวายบังคมของนางแล้ว กราบทูลเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้ประสบมาแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระบรมศาสดาทรงยกเรื่องนั้น ขึ้นเป็นต้นเรื่อง ทรงแสดงธรรมโดยพิสดารแก่บริษัทผู้พรั่งพร้อมกันแล้ว อุบาสกเหล่านั้น กราบนิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมกับภิกษุสงฆ์ รับบิณฑบาตในวันรุ่งขึ้นได้ถวายมหาทานอุทิศส่วนบุญกุศล ให้แก่นางเปรตนั้น ทันใดนั้นเอง นางได้เคลื่อนจากเปตโลกนั้นแล้ว ไปบังเกิดในวิมานทองในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อันรุ่งเรืองโชติช่วงไปด้วยรัตนะต่างๆ พร้อมกับมีนางอัปสร 1,000 นางเป็นบริวารห้อมล้อม เรื่อง คลาติยะเปต จบ